ต้องบอกว่ามีหลายอย่างที
หนีบ เออ
่
หนีบอันหนีบอ่ะ
เขาพัฒนามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้หรือว่า
นี่พี่ปูสมนาคุณนะ
เรียนเรียนรู้บางเรื่องที่มันอยู่ในนอกกรอบอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องที่มีผลดีหรือว่าผลเสียอะไรเงี้ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนความรู้รอบตัวที่น้องอยากเข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้จากการก็เอา ขอบคุณเจ๊ปูนะเจ๊ปูหนีบให้นะ
อืมแล้วแล้วตอนเนี้ยค่ะคือพอสิบเอ็ดปีอะมีการวางแผนเรื่องงานกับเรื่องเรียนยังไงบ้างพี่แน็ก
เนื่องจากเขาเรียนเป็นบ้านเรียนอะนะของของอาเธอร์เนี่ยก็คือเรื่องมันเลยสามารถเป็นกับร่วมการทำงานไปได้ด้วย
เดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์ตัวเอง
แล้วก็ช่วงนี้มันมีช่องทางการทำงานอะไรมากมาย มันไม่ค่อยกระทบหรอกเพราะว่าหนึ่งถ้าเขาไปถ่ายละครใช่กระทบไปถ่ายหนังใช่ แต่ว่าตอนนี้เขามาถ่ายอะไรที่เป็นออนไลน์เยอะ หรือแม้แต่มาอย่างวันเนี้ยมันมาได้อะไรเงี้ยครับผมมันมางานอีเวนต์ได้หรือว่าแบบถ่ายงานตลกตลกลงออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ที่ไม่กระทบการเรียนเยอะก็เป็นอะไรที่ดีขึ้น
เขาเรียน homeschool เหรอคะ
ใช่ใช่
เรียนมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
หลายปีแล้วครับหลายปีแล้วครับ
แล้วคือคราวเนี้ยค่ะเขามีแบบงอแงบ้างไหมเวลามารับงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาชอบอยู่แล้วเขาอยากทำ
ไม่มีงอแงครับไม่มีงอแงมันเป็นเด็กที่เก่งส่วนใหญ่มันจะเป็นงอแงคือบางทีทนไม่ไหวคือร้องไห้ร้องไห้ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเบื้องหลังการทำงานของเราเนี่ยแต่ละที่มันไม่ได้ง่ายมันก็มีทั้งการดุมีทั้งการบอกให้เข้าใจซึ่งการบอกให้เข้าใจหลายๆหลายๆครั้งซ้ำๆเนี่ยก็อาจจะทำให้น้ำตาแตกกันได้แต่ว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนั้นเนื่องจากว่าระยะเวลาการถ่ายงานของเรามันมีการต้องรับผิดชอบคุณซ้อมมาไม่ดีคุณก็ต้องมีการเครียดกดดันในการทำงานนะครับผมเบื้องหลังกล้องทุกๆที่อะไรเงี้ยมันเลยมีเวลาน้อยพอมีเวลาน้อยแล้วเด็กๆอะนะเครียดรับจำบทยาวเกินอะไรไม่ได้ก็อาจจะมีแบบเครียดร้องไห้กันบ้างแต่พอจบกองปุ๊บสนุกเหมือนเดิมทุกอย่างเราเล่นอะไรเล่นกันเหมือนเดิมทุกอย่าง
ใช่แล้วเขาเพิ่งสิบเอ็ดขวบอะพี่แน็กแบบบอกเขาว่ายังไงอะพอเวลาเขาแบบเป็นอย่างนั้นนะเพราะเด็กแบบเขายังเด็กมากอะเนาะ
คนในไลฟ์บอกขอบคุณดีเต็มเลย
เออพี่แน็กสอนเขายังไงบอกเขายังไงว่า
คนในไลฟ์บอกขอบคุณเต็มเลย
สิบเอ็ดขวบไม่เด็กแล้วครับสิบเอ็ดขวบนี่สำหรับหลานผมไม่เด็กแล้วสำหรับตัวผมตอนสิบเอ็ดขวบก็ไม่เด็กแล้วสิบเอ็ดขวบนี่แล้วแต่คนมากกว่าเด็กยุคนี้สิบเอ็ดขวบมองว่าเด็กไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีอะไรที่เข้าไปในหัวสมองเขาเยอะมากกว่าเด็กรุ่นยี่สิบปีที่แล้วที่ยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยมองได้ว่าเด็กพวกนั้นยังคือเด็กอยู่เก้าขวบยังคือเด็กเหมือนตอนยุคผมแฟนฉันอะไรเงี้ยผมนั่งในในแก๊งแล้วก็นั่งประมวลทุกคนแล้วว่ามันยังเรียกเด็กได้อยู่อะไรเงี้ยทุกคนยังเล่นหินเล่นทรายยังเล่นอะไรเงี้ยแต่พอยุคนี้เนี่ยมันมีโทรศัพท์มีข้อมูลอะไรที่ทำให้เด็กเก้าขวบยุคยี่สิบปีที่แล้วไม่สามารถรับมาได้แต่ตอนนี้มันรับได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีความใกล้ชิดมีอะไรมากกว่ายุคแต่ก่อนเยอะมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเด็กสิบเอ็ดขวบนี่บางบางคนถ้าเป็นฝรั่งหรืออะไรเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในหลายๆอย่างได้ละเพราะว่ามันมีช่องทางในการหาให้เจอว่าชีวิตเขาจะประสบความสำเร็จไปทางไหนได้เร็วขึ้นมากขึ้นมากๆ
ไม่ไม่
แล้วตอนนี้พี่แน็กรู้สึกยังไงคะแบบที่อาเธอร์เป็นอยู่ตอนเนี้ยสิบเอ็ดขวบของเขาอะแบบพัฒนาการเป็นยังไงแบบเขาโตขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วเขาแบบเก่งขึ้นไหม
อืม ดีดีเก่งขึ้นครับเก่งขึ้นทั้งด้านภาษาที่เขาเก่งอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาได้ครอบครัวที่ดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คือ ด้านการกีฬา ด้านการขับรถขับอะไรก็คือเก่งขึ้นเก่งขึ้นขี่เจ็ตสกีเก่งเหมือนผู้ใหญ่อะไรเงี้ยคือทำได้หลายๆอย่าง ดูแลตัวเองได้ครับผม
อืมแต่แล้วก็ตัดสินใจอะไรเองได้ในบางเรื่อง
ในบางเรื่องในบางเรื่องที่อายุเท่านั้นยังควรตัดสินใจเองได้และก็ไม่ได้ ก็ต้องมีการส่วนร่วมของผู้ใหญ่เข้าไปตัดสินใจด้วยครับ
อย่างอย่างที่มินยกตัวอย่างให้นิดนึงได้ไหมพี่แน็กว่าแบบมีบางเรื่องเนี่ยที่แบบว่าเขาอยากทำมากๆแล้วเขาตัดสินใจเองอะไรอย่างเงี้ยเคยมีบ้างไหม
จริงๆไม่ต้องไปคิดเยอะครับพี่ เพราะว่าเด็กสิบเอ็ดขวบมันไม่ได้ต้องมีเรื่องอะไรไปคิดเยอะขนาดนั้นนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆครับจะได้ตัดตัดเรื่องนี้ไปเพราะว่าเด็กสิบเอ็ดขวบก็คือเด็กสิบเอ็ดขวบ ถ้าเขาอยากทำอะไรเราจะเห็นเองว่า เอ้ยทำแล้วไม่เป็นไรทำแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าเราก็แค่เตือนใช่คงยังไม่ได้เดินมาขอทำอะไรที่แบบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณ
ค่ะ
นี่เจ๊ปู เอ็ม วี พี โอ้ต้องขอบคุณเจ๊ปูนี่ขอบคุณเจ๊ปู